มารีวิวเครื่องสางใบอ้อยนะคะ มารีวิวกันนะจ๊ะ ก็ดีอยู่เด้อค่ะ ใบอ้อยมุ่นดีอยู่ นี่เฮาก็ส่องสอดเลย แต่เก่าส่องบ่สอด ก็ทันได้แล้วปานใดเด้อจ้ะ ทางนั้นก็ทันได้สางอยู่ สางแต่ซุมนี้ อ้อยก็มีหักแหน่ แต่ว่าเฮาก็สิตัดเร็วๆ อยู่ ถ้าตัดเร็วๆ เฮาก็นี่ได้อยู่ดอก น้ำหนักบ่ลดหลาย โห เป็นทางย่างแปนเลยเด้อจ้า อันนี้เพิ่นเฮ็ดคลองห่าง ถ้าคลองใดบ่ห่างมันก็สินี่แหน่จักหน่อย ทางอุโมงค์ย่างสุดเลย โอ้ แปนดีตัดง่าย โอ้ อ้อยซื่อนี่บ่เกิดเลย สุด